รู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณเคยเป็นอารมณ์แบบนี้ไหมคะ หลายครั้งเนี่ยที่เรารู้นะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าคุณเนี่ยติดหลุมอะไรบางอย่างทำให้คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ครูมะปรางนะคะจะมาบอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยการที่เรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เราไม่ลงมือทำเป็นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ถึงจุดที่ว่าปัญหาเนี่ยมันหนักหนามากพอ จนเราเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ดังนั้นนะคะการที่เราเนี่ยจะมาถึงจุดที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นทิศทางที่ดีขึ้นได้ คือคุณต้องตระหนักรู้ว่าไอ้ปัญหาที่คุณเป็นอยู่ตรงเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณในระยะยาวยังไงได้บ้าง ระยะอะไรนะคะระยะยาวยังไงได้บ้าง ดังนั้นนะคะ คุณจำเป็นต้องไปตกผลึกแล้วก็ไปนั่งคิดทบทวนว่าเออเนอะถ้าเราเป็นแบบนี้อยู่ที่เดิมเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับอนาคตของคุณ และ worst case ที่มันแย่ที่สุดถ้าคุณยังเป็นแบบนี้มันคืออะไร แล้วถ้าสมมติว่าวันนี้คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยไอ้ผลลัพธ์ที่มันจะส่งผลดีเนี่ยมันเป็นยังไงมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วคุณจะมีความสุขขนาดไหน คุณต้องลองเปรียบเทียบระหว่าง2เฟรมอะค่ะเฟรมที่คุณเป็นเหมือนเดิม หรือเฟรมที่คุณเป็นคนใหม่แล้ว ดังนั้นคุณมีสิทธิ์เลือกในการเลือกชีวิตของตัวเองค่ะเพราะพลังในการสร้างในตัวคุณวันนี้ครูมะปราง Power.insideout มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ